私はどんなことをしてもガメラを殺す。
มันคือศัตรูตัวแรกของกาเมร่าที่มาจากอวกาศ สวัสดีครับ ผมแบม จาก Kaiju Kingdom รายการ Kaiju Story ของกาเมร่ายุคโชวะตอนที่ สี่ ขอเชิญพบกับ ไวรัส ปลาหมึกมนุษย์ต่างดาว ไวรัส เป็นกลุ่มเอเลี่ยนที่มาจากดาวเคราะห์ชื่อว่าดาวไวรัส ปรากฏตัวครั้งแรกในหนังเรื่อง Gamera เวอร์ซัส Space Monster Virus ที่กำกับโดยคุณโนริยากิ ยูอาสะ พวกเอเลี่ยนไวรัสเดินทางมายังดาวโลกและมีจุดประสงค์หลักเพื่อการยึดครอง เนื่องจากเอเลี่ยนไวรัสต้องการแก๊สไนโตรเจนในการใช้ชีวิตชั้นบรรยากาศของดาวโลก จึงเหมาะสมกับการอยู่อาศัยของพวกมันมากที่สุด พวกมันเดินทางมาด้วยยาน ยู เอฟ โอ ที่มีรูปทรงโดนัท มีแต่ละห้องแยกเป็นทรงกลมสีเหลือง พร้อมลายขวางสีดำ เป็นยานอวกาศที่มีรูปร่างหน้าตาประหลาด แต่ก็โดดเด่นเฉพาะตัวมากๆ กลุ่มเอเลี่ยนไวรัสไม่ได้มีหน้าตาเหมือนกับมนุษย์โลก แต่พวกมันใช้เนื้อหนังหน้าตาคล้ายกับมนุษย์โลก เพื่อสวมใส่อำพรางกาย โดยรูปร่างหน้าตาที่แท้จริงของพวกมัน จะดูคล้ายกับสัตว์ประเภทหมึกกล้วยของดาวโลก พวกมันมีหนวดหกข้าง ยืนตัวตรง มีผิวสีเงิน มีจะงอยปากแหลมคล้ายกับปลาหมึก และมีดวงตาคล้ายกับมนุษย์ที่ส่องแสงสีเหลือง บนส่วนหัวของมันมีอวัยวะที่สามารถเปิดแยกออกมาได้สามแฉก และสามารถปิดเข้าหากันสำหรับใช้เป็นอาวุธแหลม บอส หรือว่าไวรัสตัวหัวหน้า เดินทางมาดาวโลกพร้อมกับไวรัสกลุ่มที่สอง มาเพื่อบุกยึดดาวโลก หลังจากที่ยานอวกาศของไวรัสกลุ่มแรกถูกกาเมร่าทำลายทิ้งไปในช่วงต้นเรื่อง บอสของพวกไวรัสจะไม่จำแลงหน้าตาของมนุษย์ตอนอยู่บนยาน และมีส่วนสูงมากกว่าสมาชิกไวรัสตัวอื่นที่เป็นลูกน้อง ซึ่งเอาจริงๆแล้วก็ถ้าจะอยู่บนยานอวกาศทั้งเรื่องอย่างเดียว ไอ้พวกลูกน้องนี่ไม่จำเป็นต้องปลอมตัวเป็นมนุษย์ก็ได้นะ แต่ก็เข้าใจนะครับว่าการทำชุดเอเลี่ยนให้หมดทุกคนเนี่ย มันเปลืองครับ เอาคนมาแสดงแล้วก็ติดตาเรืองแสงให้ดูไม่ใช่มนุษย์ก็พอแล้วครับ ประหยัดเงินกว่าเยอะเลย แถมในช่วงที่ทำหนังเรื่องนี้เนี่ย บริษัทไดเอก็กำลังเริ่มมีปัญหาทางด้านการเงินครับ ทำให้เป็นหนังเรื่องแรกที่มีการใช้ฉาก footage จากหนังกาเมร่าภาคก่อนๆนำมาตัดต่อร่วมอยู่ในหนัง ให้กลายเป็นฉากกาเมร่าที่ถูกเอเลี่ยนควบคุม ออกอาละวาดถล่มเมือง ซึ่งมันก็คือฉากจากหนังกาเมร่าภาคแรกกับหนังกาเมร่าปะทะ barugon มาตัดต่อให้ดูเป็นหนังเรื่องเดียวกัน ซึ่งแน่นอนว่าคุณผู้กำกับอย่างโนริอากิยูอาสะก็ไม่อยากจะทำอย่างนั้นหรอกครับ แต่เนื่องจากบริษัทไดเอมีงบประมาณที่จำกัดมากๆ ทำให้พวกเขาไม่มีทางเลือก จำเป็นต้องประหยัดงบประมาณในการถ่ายทำให้ได้มากที่สุด เบื้องหลังของไวรัสถูกดีไซน์หน้าตาเอาไว้หลายแบบโดยชิเกโอะมาโนะ ทั้งรูปร่างคล้ายกับแมลง และรูปร่างคล้ายกับปูเสฉวนที่มีเปลือกหอย แต่สุดท้ายเจ้าเอเลี่ยนก็จบลงที่หน้าตาของปลาหมึกกล้วย ดังเดิมในเบื้องหลังแล้ว ก่อนที่จะเป็นไวรัส ชื่อของตัวละครนี้ถูกตั้งใจให้เป็นเกสโซ ซึ่งน่าจะมาจากคำว่าเกโซที่แปลว่าหนวดปลาหมึกในภาษาญี่ปุ่นอีกทีหนึ่ง แต่ชื่อของไวรัสนั้นกลับได้รับการเลือกโหวตโดยผู้คนมากที่สุด จากการประกวดในนิตยสาร Weekly Shonen Magazine ทว่าในภายหลังคุณผู้กำกับโนริยากิยูอาสะก็ออกมาแฉเบื้องหลังว่าความจริงการประกวดนี้ถูกเตรียมไว้ก่อนหน้านี้แล้ว เพราะชื่อนี้ถูกทีมงานตัดสินใจเลือกไว้ก่อนล่วงหน้า นั่นรวมไปถึงชื่อของไคจูตัวอื่นในหนังกาเมร่ายุคโชวะ ไปจนถึงภาคกาเมร่าปะทะ zigra ก็มาจากการประกวดชื่อในนิตยสารที่ถูกจัดฉากเอาไว้เรียบร้อยแล้วเหมือนกัน น่าจะเป็นเพราะว่าทีมการตลาดของหนังจัดประกวดชื่อของไคจูเพื่อเอากระแสโปรโมทโฆษณาหนังเฉยๆครับ ชื่อจริงๆที่ถูกใช้เขียนและใช้เรียกของไวรัสในภาษาญี่ปุ่นคือไบรัส เนื่องจากข้อจำกัดตัวอักษรในภาษาญี่ปุ่นเขาไม่มีตัว V นะครับทำให้ต้องออกเสียงด้วยตัว B แทน แต่ชื่อจริงๆของมันก็คือไวรัสนั่นแหละครับ กรณีเดียวกันกับไคจูวารานของฝั่งโตโฮที่จะเขียนชื่อในตัวอักษรคาตาคานะและถูกเรียกว่าบาราน นอกจากชุดของไวรัสที่ให้นักแสดงสวมใส่แล้ว ทีมงานยังสร้าง prop ของหุ่นไวรัสตัวเล็กสำหรับการถ่ายทำฉากโลดโผนในน้ำหรือฉากกระโดดกลางอากาศ นอกจากนี้ยังมี prop ของหนวดแยกสำหรับใช้ถ่ายฉากตอนที่รัดพันตัวของกาเมรา ผู้กำกับโนริยากิยูอาสะยังอยากให้ชุดของสัตว์ประหลาดตัวนี้มีความยืดหยุ่นเป็นพิเศษทำให้ทีมงานเลือกใช้ยูริเทนเป็นวัสดุในการทำชุดของไวรัส อีกอย่างที่เราเห็นได้ชัดก็คือ จริงๆแล้วหนวดทั้งหกข้างนั้น นักแสดงจะยืนใส่แค่ขาสองข้าง ส่วนอีกสี่ข้างจะให้ทีมงานนอกกล้องใช้ลวดสลิงในการควบคุมขยับหนวดไปมา พลังและความสามารถพิเศษ ไวรัสมีหนวดยาวหกข้างสุดทรงพลัง ที่ใช้ในการจับรัดและพันตัวศัตรูไม่ให้เคลื่อนที่ไปไหน แถมในข้อมูลของหนังสือญี่ปุ่นยังบอกว่าหนวดของมันมีความยืดหยุ่นสูง แข็งแกร่งกว่าเพชรถึงสิบเท่า และมีแรงรัดที่แข็งแกร่งมากกว่างวงช้างถึง หนึ่งพัน เท่า ร่างกายของมันยังมีอาวุธที่ร้ายกาจอยู่ด้านบนหัว ซึ่งเมื่อปิดทั้งสามแฉกเข้าด้วยกัน ปลายหัวของมันจะกลายเป็นของแหลมคมที่แข็งแรงคล้ายกับหอก สามารถพุ่งทะลุก้อนหิน หรือแทงเจาะกระดองของกาเมร่าได้สบาย แต่แรกแล้ว ชาวไวรัสเป็นมนุษย์ต่างดาวที่ขนาดตัวก็ไม่ได้ใหญ่ไปกว่าชาวโลกมากเท่าไหร่ แต่เพราะพวกมันมีความสามารถในการรวมร่างกับพวกเดียวกันเอง โดยไวรัสตัวลูกน้องจะต้องสละชีวิตเข้ารวมร่างกับบอส จนค่อยๆขยายขนาดใหญ่ขึ้น จนกลายเป็นไซส์ไคจูยักษ์มาเพื่อต่อสู้กับกาเมร่าได้อย่างสมน้ำสมเนื้อ นอกจากความสามารถในหนังแล้ว ไวรัสยังมีความสามารถอื่นๆ ที่ไม่ได้โชว์ให้เราได้เห็น แต่กลับถูกเขียนรวมอยู่ในนิตยสารญี่ปุ่น อย่างเช่น การยิงลำแสงแกมมาออกจากดวงตา การยิงลำแสงทางหัว หรือแม้แต่มีไอพ่นออกมาจากหนวด ดูเป็นพลังโหดๆทั้งนั้นเลยครับ ซึ่งก็เป็นไปได้ว่าความสามารถทั้งหมดนี้อาจจะถูกตัดออก เพราะว่าหนังไม่มีงบประมาณมากพอในการทำ Special Effect ครับ แล้วยังมีอีกความสามารถหนึ่งที่เราไม่ได้เห็นในหนัง แต่กลับไปได้เห็นในภาพ concept art แทน นั่นคือการยิงกระแสไฟฟ้า โดยมันจะรวบรวมพลังงานไฟฟ้าหลายล้านโวลต์ก่อนจะยิงออกจากช่องบนหัว ถึงแม้เราจะไม่ได้เห็นในหนังกาเมร่าปะทะไวรัส แต่ว่าความสามารถที่คล้ายกันนี้ ก็ถูกนำกลับมาให้เห็นในอนิเมะกาเมร่า รีเบิร์ธ คณะเดินทางของเอเลี่ยนจากดาวไวรัส หมายตาดาวโลกของเราเป็นสถานที่สำหรับการยึดครอง แต่ยังไม่ทันที่ยานอวกาศจะร่อนลงสู่ชั้นบรรยากาศโลก พวกมันก็ถูกไคจูผู้พิทักษ์อย่างกาเมราเข้าโจมตีและทำลายยานซะก่อน คณะของเอเลี่ยนไวรัสกลุ่มใหม่ เดินทางมายังดาวโลกพร้อมกับแผนการใช้อุปกรณ์ควบคุมสมองสำหรับใช้สยบเจ้าเต่ายักษ์ พวกมันส่องเข้าไปในความทรงจำของกาเมราแล้วพบว่าจุดอ่อนของเจ้าเต่ายักษ์คือมันมักจะช่วยชีวิตของเด็กๆในยามคับขันเสมอ นั่นทำให้พวกมันลักพาตัวเด็กลูกเสือสองคนที่กำลังเข้าค่ายอยู่แถวชายหาดเป็นตัวประกันทำให้กาเมราไม่กล้าเข้าไปโจมตียานอวกาศ พวกไวรัสยิงอุปกรณ์ควบคุมสมองติดตั้งเข้าที่หัวของกาเมราออกคำสั่งให้มันเริ่มออกอาละวาดทำลายญี่ปุ่น ระหว่างที่เดินสำรวจยาน เด็กชายสองคนพบกับกรงขนาดใหญ่ในห้องโถงห้องหนึ่ง ที่เหมือนจะขังสัตว์ประหลาดต่างดาวคล้ายกับปลาหมึกเอาไว้ คู่หูลูกเสือคาดเดากันเองว่ามันอาจจะเป็นนักโทษจากดาวอื่น ที่พวกไวรัสจับตัวเอาไว้เหมือนกับพวกเขา โดยที่ไม่รู้เลยว่าสิ่งที่ทั้งสองกำลังเผชิญหน้าอยู่นั้น ก็คือหัวหน้าบอสใหญ่ของชาวไวรัสนั่นเอง ระหว่างที่กาเมร่าถูกออกคำสั่งให้ทำลายเมือง เด็กๆผู้เก่งกาจเรื่องเทคนิคช่างก็สามารถหาวิธีสลับขั้ววงจร ช่วยปล่อยกาเมร่าให้หลุดพ้นจากการล้างสมองของเอเลี่ยน ก่อนจะใช้เทคนิคเดียวกัน เพื่อวาร์ปหนีออกจากยานอวกาศ พวกไวรัสออกคำสั่งให้กาเมร่าฆ่าเด็กทั้งสองคน แต่พวกมันกลับถูกกาเมร่าเข้าโจมตีพังยานจนเสียหาย เมื่อพวกไวรัสไม่สามารถเดินทางกลับดาวได้อีกแล้ว บอสของไวรัสจึงตั้งใจจะฆ่ากาเมร่าและยึดครองดาวโลกด้วยตัวเอง มันสั่งให้ลูกน้องบนยานถอดชุดเนื้อหนังของมนุษย์โลกออก แล้วจึงทำการรวมร่างเข้ากับมัน ขยายขนาดกลายเป็นไวรัสตัวใหญ่ยักษ์จนทะลุออกจากยาน กาเมร่าเข้าปะทะกับผู้รุกรานจากนอกโลกอย่างดุเดือด สัตว์ประหลาดทั้งสองตัวต่อสู้กันแบบพอฟัดพอเหวี่ยง ต่างคนต่างแลกกันได้เปรียบ ไวรัสเลี่ยงหลบไฟของกาเมร่าและพยายามลากเจ้าเต่าลงไปสู้ในน้ำ สังเวียนการต่อสู้ของยักษ์ทั้งสอง ต่างลากยาวไปสู้กันทั้งในน้ำและบนบก ก่อนที่ไวรัสจะเห็นโอกาสสำคัญ ใช้หัวแหลมคล้ายกับหอก พุ่งทะยานเข้าแทงที่หน้าท้องของกาเมร่า ถึงแม้จะบาดเจ็บหนัก แต่เจ้าเต่ายักษ์ก็สู้ไม่ถอย มันใช้ไอพ่นหมุนตัวบินขึ้นไปบนท้องฟ้า ขณะที่หัวของไวรัสก็ยังคงเสียบอยู่บนกระดอง กาเมร่าค่อยๆบินสูงขึ้นจนถึงชั้นบรรยากาศ แช่แข็งเจ้าเอเลี่ยน กลายเป็นหมึกแช่ตู้เย็น จากนั้นจึงปล่อยให้เป็นหน้าที่ของแรงโน้มถ่วงโลก ร่างที่ถูกแช่แข็งของไวรัสร่วงลงกระแทกกับผิวน้ำ แหลกสลายหายไปกับน้ำทะเล เกร็ดข้อมูลเสริม ไวรัสนับเป็นศัตรูตัวแรกของกาเมร่าที่มาจากต่างดาว แล้วหลังจากนั้นก็มีศัตรูจากนอกโลกโผล่ตามมาอีกมากมาย ตั้งแต่ guiron และ zigra ที่อยู่ในยุคโชวะ และเลจิอองจากในยุคเฮเซ กาเมร่าปะทะไวรัสยังเป็นหนังกาเมร่าเรื่องแรกที่มีการเพิ่มนักแสดงเด็กจากอเมริกาให้มาเป็นตัวละครหลักร่วมกับตัวละครเด็กญี่ปุ่น ตามคำเรียกร้องของบริษัทตัวแทนจำหน่ายจากอเมริกาที่อยากจะขยายฐานคนดูในต่างประเทศ ทำให้หนังของกาเมร่าใช้วิธีนี้ไปอีกสามภาค นั่นคือกาเมร่าปะทะ guiron กาเมร่าปะทะ jiger และกาเมร่าปะทะ zigra และนี่คือประวัติข้อมูลของไวรัส เอเลี่ยนหมึกยักษ์จอมวายร้าย ใน Kaiju Story ครั้งต่อไป กาเมร่าจะออกบินไปนอกโลก เพื่อเผชิญหน้ากับ guiron ไคจูหัวดาบจอมโหด สัตว์ประหลาดผู้พิทักษ์จากดาวเทอรา ถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ วันนี้ผมแบมจาก Kaiju Kingdom ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ
体当たり。強いぞガメラ、強いぞガメラ、強いぞガメラ。